สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเล่น Facebook อยู่ แล้วไปเผลอกดย้ายโพสต์ของเรานะครับไปไว้ที่ถังขยะตัวนี้นะครับ จะมีวิธีการกู้คืนนะครับให้กลับมาแสดงบนหน้า Facebook ของเราได้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้ผมย้ายไปที่ถังขยะก่อนนะครับ ก็สำหรับวิธีการเนาะเราจะอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ หน้าโปรไฟล์ของเราลักษณะนี้เลย เมื่อเราเข้า Facebook เนาะก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะแสดงผลออกมาเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราเนาะจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่จุด3จุดนะครับ ตรงนี้เลย ครับผมและกดไปที่นะครับ บันทึกกิจกรรมนะครับ มันจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ถังขยะให้เรากดเข้าไปเลยครับ โอเค ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นโพสต์นะครับที่เราได้ทำการย้ายมาที่ถังขยะเนาะมันจะไม่ลบไปเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการกู้คืนตรงนี้นะครับ เราจะต้องกู้คืนภายใน 30 วันนะครับตัวนี้มันบอกเลยว่าเหลือ 29 วันนะครับทั้งๆที่ผมเพิ่งลบไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็สำหรับวิธีการกู้คืนเนาะให้เรากดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับกดไปที่กู้คืนนะครับ ตรงนี้เลย นะมันจะถามเราว่าเราต้องการกู้คืนตัวนี้นะครับ ไปยังหน้าโปรไฟล์ของเราใช่ไหมนะครับ และนะครับอันนี้สำคัญนะครับ โพสต์ที่เรากู้คืนนะครับ จะไปอยู่ตำแหน่งเดิมจากที่เราลบนะครับ กดกู้คืนเลย โอเค ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่กลับมาทันทีนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ5นะครับถึง10 นาทีเนาะโพสต์ถึงจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับผมกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่กลับมาก็ให้รอเวลาก่อนเนาะครับผมและคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการเรียกคืนนะครับโพสต์นะครับที่เราไปเผลอกดลบโพสต์นั้นนะครับโดยที่เราตั้งใจนะครับหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม ก็สามารถกู้กลับคืนมาให้มาแสดงผลบนหน้าไทม์ไลน์เหมือนเดิมได้นะครับครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับไปปรับใช้กันได้นะครับหากมีปัญหานะครับหรือว่าข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับครับและคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ